สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ YouTube Tangkui is Tangkui นะครับ ตังกุยหน้าเป็นภาษาอังกฤษ ข้างหลังเป็นภาษาไทยนะครับ วันนี้แล้วนะครับก็จะเป็นเกมสำคัญนะครับของทีมชาติไทย เรียกว่าช่วงนี้เนี่ยปฏิทิน FIFA Day เนี่ยทีมชาติไทยของเราเป็นพระเอกเลยนะครับ ก็ ด้วยความที่ฟุตบอล คัดยูโรของทางยุโรปเนี่ยเขาก็เคลียร์กันไปหมดแล้วล่ะนะครับ เหลือแค่เกมเพลย์ออฟแค่นั้นเองอีก 3 ตั๋วอีก 3 ใบสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็ทีมใหญ่ๆเขาไม่มาเตะตรงนี้ละนะครับ ส่วนทางฝั่งอเมริกาใต้บราซิลอาร์เจนตินาอะไรพวกนี้เกมคัดบอลโลกอะไรเขาก็ไม่มีเป็นเกมอุ่นเครื่องแทนนะครับคัดฟุตบอลโลกเช่นเดียวกันเหมือนเอเชียเนี่ยก็จะเป็นในโซนคอนคาเคฟอะไรเงี้ยซึ่งก็ถือว่าห่าง เกมอุ่นเครื่องอาจจะมีทีมใหญ่ๆลงเตะแต่ว่า ความน่าสนใจมันก็ไม่เท่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าตอนนี้ทีมชาติไทยของเราเป็นพระเอกเลยนะฮะในช่วง FIFA Day รอบนี้แล้วก็ผลงานก็เป็นพระเอกซะด้วยนะครับเมื่อวัน พฤหัสบดีที่แล้วนะครับที่ผ่านมา 21 มีนาคมเนี่ยก็เสมอเกาหลีใต้มาได้ 1-1 จากกรุงโซลก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่หลายคนยังประทับใจอยู่เลยนะครับเรียกว่าเราได้แต้มชนิดที่เรียกว่า ไม่ได้ฟลุกอ่ะไม่ได้แบบว่ารับอยู่ข้างเดียวโดนไล่ต้อนอยู่ข้างเดียวแต่ว่าโชคดีโชคช่วยได้คะแนนหรือว่ามีประตูจากแบบลักษณะผีจับยัดได้มาแบบเฮงๆ ไม่ใช่เลยนะครับเราได้เห็น 90 นาทีของเกมที่เล่นได้ดีมากๆสำหรับทีมชาติไทยการครองบอลเนี่ยเราเป็นรองเกาหลีใต้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าด้วยมาตรฐานของเกาหลีใต้นะครับแล้วก็เขาเล่นในบ้านด้วยแฟนบอลส่งเสียงเชียร์ต้องบุกเพื่อเอาประตูบุกเพื่อเอาชนะไทยให้ได้แต่ว่านี่แหละครับ ผลงานของทีมช้างศึกของเรานะครับภายใต้การดูแลของอาจารย์มาซาทาดะอิชิอิก็ เรียกว่าเรียกศรัทธามาได้เยอะเลยทีนี้เนี่ยในเกมที่แล้วเนี่ยนะครับคือเราไปเยือนแล้วเราเป็นรองแต่ว่าในความรู้สึกลึกๆเนี่ยนะ ผม ยังมองว่า สมมุติเราจะแพ้เนี่ยซึ่งโอกาสแพ้มีสูงเนี่ยสมมุติเราจะแพ้เนี่ยก็คงไม่แพ้ขาด ด้วยความที่เราไปเห็นสถิตินะครับสถิติการเจอกันของทีมชาติไทยกับเกาหลีใต้ใน ทีมชุดใหญ่เนี่ย เราแพ้เยอะกว่าก็จริงแต่แพ้ไม่ค่อยขาดนะคือผมจะไล่ให้ฟังเลย10 ครั้งหลังสุดที่เจอกันเนี่ยนะครับ ทีมชาติไทยแพ้เกาหลีใต้ไม่เกิน2ประตูนะ10 ครั้งหลังสุดที่ว่าเนี่ยคือเฉพาะทีมชุดใหญ่นะครับU23 อะไรไม่นับ มันย้อนไปได้ถึงปี 85 เพราะนั้นมันเห็นภาพอะไรบางอย่างนะปี 85 ปี 87 เราเจอพวกเขาในศึก President Cup ที่บ้านเขาในปี 90 เราเตะในเอเชียนเกมซึ่งตอนนั้นเอเชียนเกมยังใช้ชุดใหญ่อยู่ที่ปักกิ่งนะครับเราชิงที่ 3 เราชนะจีนมา ในปี 92 เตะกันในฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกในปี 97 เจอกัน 2 นัดมิถุนายนกับ มีนาคมกับมิถุนายนเตะในฟุตบอลโลก ปี 98 รอบคัดเลือกนะครับฟุตบอลเวิลด์คัพ 98 รอบคัดเลือก แล้วก็ มา ปี 2008 นะครับก็จะมีฟุตบอลคิงส์คัพมีฟุตบอลเอเชียนเกม นะครับแล้วก็มี 2016 เป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องแล้วก็ล่าสุด 2024 เนี่ยที่กรุงโซลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเราแพ้ไม่เคยเกิน 2 ประตูแพ้ 3-2 แพ้ 0-1 แพ้ 2-1 นะครับ แพ้ 1-3 เต็มที่เลยคือแพ้ 1-3 ก็มีแพ้ที่ President Cup เนี่ยปี 87 2-4 แพ้ 1-3 ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่บ้านเราเองนะครับแพ้ 1-3 เกมนั้นแล้วไปเยือนที่กรุงโซลเนี่ยเสมอ 0-0 นะ แพ้ใน Kings ครับปี 2008 นะ2541 นะครับ 0-2 นะจะเห็นว่าไม่มีแพ้แบบ4ลูก5ลูก7ลูก แพ้ขาดขาดนะไม่มีทั้งที่มาตรฐานเกาหลีใต้ก็คือเป็นทีมที่ไปฟุตบอลโลกต่อเนื่อง ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยเราเจอญี่ปุ่นช่วงหลังๆเนี่ย4ลูกแทบจะเรียกว่ายืนพื้นเลยนะ ยิงตีเสมอได้ที่รีซอร์ยิง ที่ไซตามะ ก็กลับมาโดน 4-1 นะครับหรือว่าเกมล่าสุดอุ่นเครื่องครึ่งแรกยังเสมอได้จบเกมแพ้ 5-0 คือเจอญี่ปุ่นเนี่ยมันจะแบบสกอร์มันไหลได้แต่ว่าเจอเกาหลีใต้เนี่ยกลายเป็นว่าแม้ว่าเกมจะเป็นรองสุดท้ายแพ้แต่ว่าเราแพ้ไม่เยอะเพราะนั้นเนี่ยก่อนเกมที่ไปเยือนเกาหลีใต้ที่กรุงโซลเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าเราแพ้ไม่เยอะต่อให้แพ้ก็แพ้ไม่เยอะนะครับส่วนสู้ได้ดีแค่ไหนสู้ได้สู้ไม่ได้ผลงานเป็นยังไงเนี่ยค่อยมาว่ากันแต่ว่า เราอย่างที่เราได้เห็นว่าออกมาสุดท้ายเราเสมอได้เพราะฉะนั้นสถิติโดยรวมที่เราเจอเกาหลีใต้เนี่ย มั่นใจลึกๆกันได้เลยว่า เราไม่ได้แพ้เยอะนะครับถ้าแพ้คือจะแพ้ไม่ได้แบบขาดลอยหมดรูปเพราะฉะนั้นเกมนี้อย่างน้อยเนี่ยมีพื้นฐานตั้งเอาไว้ก่อนคือค่ำนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องเจอแน่ๆคือเกาหลีใต้เน้นสุดๆนะ เราก็จะเล่นแบบระวังเรามากขึ้นคำว่าระวังเรามากขึ้นก็คือ เน้นในทุกจังหวะนะครับจะเอาชนะเราได้บอลชิ่ง 1-2 อาจต้องมีมากขึ้นการประสานงานในพื้นที่แคบๆต้องทำให้ดีขึ้นเน้นขึ้นเพราะว่าในเกมแรกที่เจอกันเนี่ยพื้นที่เราแทบไม่เปิดให้นะครับแล้วก็เรา double team triple team คือมาช่วยปิดเพื่อนให้ตลอดเลยไม่ต้องเจอสถานการณ์1ต่อ1เลยคือจะมาช่วยใช้แรงกันเยอะมากนะแต่เกมนี้สิ่งที่เราต้องเจอแน่เกาหลีใต้ จะเน้นขึ้นนะครับ อีคังอินลงตัวจริงค่อนข้างแน่นอนอันนี้มั่นใจนะเพราะว่าในเกมแรกที่เจอกันอีคังอินลงสนามเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังอีกคนนึงคือกองหน้าของเขาหมายเลข9ครับโชแกซังโชแกซังเนี่ยเป็นนักเตะกองหน้าอายุ26นะไปเล่นที่มิดทิลแลนด์นะครับ ในยุโรปในเดนมาร์กแล้วผลงานใช้ได้นะ เพิ่งจะไปปีแรกยิงไป9ประตูจาก23เกมนะครับแต่ว่าปีนี้กับทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยผลงานเขาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปีนี้ทั้งปีเนี่ยมันมีไปเตะเอเชียนคัพด้วยเล่นไปแล้ว8เกมนะเพิ่งจะยิงกันได้แค่ประตูเดียวแต่ว่าในเกมแรกเนี่ยเขาก็ลงสนามมาในครึ่งเวลาหลังนะครับนาที73ช่วง10กว่านาทีสุดท้ายเนี่ย เขาเป็นนักเตะที่มีรูปร่างสูงใหญ่มีความแข็งแรงบอลครอสไปเนี่ยอันตรายนะครับแล้วก็บอลจากด้านข้างเนี่ยเมื่อมีอีคังอินลงมาปีกขวา อีคังอินเขาเป็นนักเตะ ที่มาตรฐานยุโรปนะครับเขาเล่น เป็นเด็กปั้นของบาเลนเซียขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ปัจจุบันอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงเล่นฟุตบอลในระดับสูงผ่านเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกมาเพราะนั้น มีอีคังอินอยู่เนี่ยก็น่ากลัวนะครับบอล เขาสามารถบอลแบบไปกินตัวตัวต่อตัวเนี่ยเข้าไปได้แต่แน่นอนว่าเราไม่ยอมให้เขามีสถานการณ์ตัวต่อตัวแน่นะครับเราจะต้องซ้อนเขาให้ดีๆ แต่เขาก็มีความคล่อง ลักษณะการเล่นบอลของเขาเนี่ยมันจับทางยากนะครับเขาจะไปทางแคบก็ได้หรือว่าจะลากผ่าน ในทางริมเส้นหรือจะล็อกเข้ามาแล้วก็ ยิงหรือว่าโยนเขาทำได้ดีนะครับจังหวะที่ล็อกแล้วโยนเนี่ย ตัวข้างในที่มีตัวเป้าอย่าง โชเกซองเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เล่นลูกกลางอากาศได้2คนเนี้ย นัดที่แล้วเป็นตัวสำรองผมมองว่าเกมนี้เขาน่าจะเป็นตัวจริงค่อนข้างแน่โดยเฉพาะอีคังอินเนี่ยลงตัวจริงค่อนข้างแน่นอนอันนี้ค่อนข้างมั่นใจนะครับ ก็ จะเป็นสิ่งที่เราเจอแน่นะครับแล้วก็การครองบอลการครองเกม มันก็น่าจะเป็นของเกาหลีใต้ด้วยมาตรฐานที่เขาสูงกว่าเราเป็นทุนเดิมอยู่แล้วสปีดบอลความเร็วความแข็งแกร่งแรงปะทะความแม่นยำเนี่ยเขาทำได้ดีนะครับบอลในพื้นที่ half space ระหว่างคู่เซนเตอร์แบ็กกับแบ็กสองฝั่งสองด้านเนี่ยเขาเจาะตรงนั้นได้อันตรายนะ ในเกมแรกเนี่ยแล้วก็ได้การป้องกันของปฏิวัติคำไหมช่วยได้หลายครั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็เราฉกฉวยโอกาสได้ดีโอกาสเราอาจจะมีไม่มากมีในช่วงที่ ชิงบีบเขาก่อนที่เขาตั้งหลักไม่ได้ในช่วง15ทีแรกมีโอกาสยิงของสุประชัยใจเด็ดเกือบจะเป็นประตูแล้วก็เนี่ยช่วงที่เราแบบได้โต้ขึ้นไปแล้วทำได้ดีแล้วจบที่ประตูหลังจากที่โดนนำไปแล้วเนี่ยนิโคลัสมิโคลสันก็เติมมากขึ้นแล้วก็มีส่วนในการแอสซิสต์ ให้กับสุพนัทเหมือนตาทำประตูตีเสมอในเกมแรกนะครับเนี่ยทีนี้เกมนี้ในภาพรวมผมเชื่อว่า อาจารย์อิชิอิก็วางแผนจัดการมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะว่า จะเลือกเล่นวิธีไหนนะครับ การเล่นในบ้านมีเสียงเชียร์เต็มสนามเนี่ย มันก็ จะทำให้ความฮึกเหิมเรามีแน่นอนนะแต่ว่า เราก็ต้องนักเตะเกมนี้ก็ต้องเล่นแบบระวังเหมือนกันเล่นตามเสียงเชียร์มากก็อันตรายก็ต้องบอกแบบนี้ต้องเล่นแบบมีสมาธิที่สุดต้องอ่านจังหวะให้ดีเพราะแน่นอนว่ากองเชียร์เนี่ยเราเนี่ย สมมุติมีจังหวะจะโต้เนี่ยเราเชียร์ให้โต้แน่นอนเสียงเชียร์มันมาแน่แต่ว่าอย่างที่เราเห็นในเกมแรกเนี่ยถ้าจังหวะจะโต้เนี่ยไม่ชัวร์จริงๆนะครับหรือว่าแบบไม่ใช่แบบโอกาสทำประตูในระดับ 80% เราจะขึ้นเราจะไม่ได้โต้แบบเต็มตัวเราจะแบบต้องระวังคืออย่างน้อยแบ็คเราก็ไม่เติมระวังมันต้องระวังให้มากๆเพราะเจอทีมอย่างเกาหลีใต้ถ้าเราแบบบูมบามโต้ขึ้นไป แบบใส่สุดเนี่ย แล้วความแม่นเรายังเป็นรองเนี่ย โดนโต้กลับมาอีกทีนึงเราอาจจะเสียประตูได้เพราะนั้นเราเล่นแบบระวังมากซึ่งด้วยเงื่อนไขต่างๆไปเล่นทีมเยือนบรรยากาศเราเป็นรองเสียงเชียร์ของเขาบีบเนี่ย เราเล่นแบบนั้นได้แต่ว่าเนี่ยการเล่นในบ้านเนี่ยโอเคเรามีเสียงเชียร์เราเล่นตามเสียงเชียร์ มันมีความฮึกเหิมมีกำลังใจแต่ว่า ก็เชื่อว่าอาจารย์อิชิอิเนี่ยน่าจะกำชับลูกทีมนะแต่เราสิ่งที่เราจะน่าจะได้เห็นมากขึ้นก็นี่แหละก็คือการที่กล้าแลกมากขึ้นในจังหวะโต้เนี่ยบางทีเดิมเนี่ยในเกมที่แล้วเนี่ยอาจจะต้องแบบโอกาสประมาณสัก 80% ถึงแบบใส่ เต็มที่แต่ว่าคราวนี้อาจจะเป็นโอกาสสัก 60% ก็เอาละพร้อมลุยละเพราะว่าด้วยความที่มันเล่นในบ้านมันมีพลังเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะได้เห็นจังหวะนี้ซึ่งเกาหลีใต้ก็เขาก็จะเล็งเหลี่ยมนี้อยู่เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ประตูแรกก็สำคัญเหมือนกันนะเนี่ยนะเกาหลีใต้เขาถ้าวันนี้สะดุดอีกเนี่ย โหเขาก็หนักหนา นะครับก็อีกจุดหนึ่งก็คือโอเคนักเตะไทยของเราเนี่ยนะครับก็มีนักเตะที่มาจากลีก ต่างแดนนะซึ่งช่วยได้เยอะนะเรามองเห็นความแตกต่างเหมือนกันนะครับก็นักเตะจากเจลีกเนี่ยก็จะมีสุภโชคสารชาติใช่ไหมครับมีธีราทรบุญมาทันมีชนาธิปสงกระสินที่เคยเล่นในเจลีกมาแล้ว มีนิโคลัสมิเกลสันที่เล่นอยู่ในลีกเดนมาร์กเขามาตรฐานเขาคือมาตรฐานยุโรปเลยนะฮะหรือว่าสุพนัทเหมือนตาเนี่ยก็อยู่กับ OH Leuven ในเบลเยียม นะครับนักเตะกลุ่มนี้เนี่ย ลงสนามไปเราก็มองเห็นได้ชัดว่า มุมมองของเกมหรือว่าความอัตโนมัติไหวพริบในการเล่นหรือว่าการอ่านจังหวะ ของคู่ต่อสู้การเล่นฟุตบอลที่มันเร็วขึ้นอีกสักครึ่งจังหวะ1จังหวะเนี่ยมันมีผลกับเกมระดับทีมชาติแบบนี้นะฮะซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ได้ติดตัวกลับมาจากการไปเล่นในลีกที่มาตรฐานดีกว่าไทยลีกอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับ นักเตะที่ไปเล่นเจลีกทุกคนกลับมาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าแค่การซ้อมก็แตกต่างแล้วนะครับคุณต้องคิดให้เร็วต้องทำให้เร็วระบบมันชัดเจนเจเคยบอกว่า บอลของมิชาเนี่ยถ้าบอลมาที่เจปุ๊บ เขาจะรู้ทันทีเขาจะเห็นภาพเลยว่าปีกซ้ายจะมีใครปีกขวาจะมีใครเพื่อนจะไปรออยู่แล้วนี่คือบอลระบบเขาสามารถตวัดเปิดได้ในจังหวะเดียวโดยไม่ต้องมองได้เลยเพราะเขามั่นใจว่าเพื่อนจะไปอยู่ตรงนั้นอยู่ที่ว่าคุณเปิดได้น้ำหนักก็พอละเพื่อนไปอยู่ตรงนั้นแน่นอนอะไรแบบเนี้ยตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาขึ้นไปต่อนะครับไทยลีกตอนนี้เรายังทำแบบนั้นไม่ได้ความเร็วความแม่นเรายังน้อยกว่านะครับบอลเราก็จะช้ากว่าเวลาเราขึ้นไปสู่ระดับ เจอญี่ปุ่นเจอเกาหลีเราจะช้ากว่านะครับถ้าจะเล่นให้เร็วเท่าก็เล่นได้แต่ไม่แม่นนะครับเราต้องเล่นต้องการความแม่นเพื่อไม่ให้เสียบอลเราก็ต้องเล่นช้าซึ่งมันจะต่างกันของเขาก็สามารถเร็วแล้วก็แม่นได้ด้วยถ้าขยับขึ้นไประดับสเปนระดับอะไรพวกนี้อาร์เจนตินาเนี่ย เขาไปอีกระดับหนึ่งเลยอันนี้มันก็เป็นขั้นๆแบบนี้เพราะฉะนั้น แผนงานในระยะกลางระยะไม่ใช่ระยะสั้นแน่นอนนะ ของเราเนี่ยคือเราจะไปถึงนั้นได้ไทยลีกเราต้องขยับขึ้นไปอยู่ในมาตรฐานตรงนู้น อย่างน้อยก็เจลีกให้ได้ก่อน ซึ่งมันไม่ใช่ระยะสั้นๆแน่2ปี3ปีเนี่ยทำไม่ได้แน่แต่ว่าสามารถ ขยับขึ้นไปให้มันใกล้กันได้เพื่อที่นักเตะจะได้เล่นในมาตรฐานแบบนั้น นะครับแต่ว่าตรงนี้มันต้องเป็นแผนงานระยะยาวนะอย่างน้อยต้องผมว่าต้องมี5ปี6ปี หรือว่าเป็นระยะแบบ10ปีให้มันแบบฟุตบอล อยู่ในมาตรฐานที่แบบเร็วแล้วก็แม่น ความเร็วแบบเจลีกได้หรืออีกทางหนึ่งก็ต้องเป็นทางลัดทางลัดก็คือ นักเตะที่ มีความสามารถมากพอมีศักยภาพมากพอเนี่ยเราต้องผลักดันให้เต็มที่สนับสนุนไปเล่นในเจลีกไปเล่นในเคลีกไปเล่นในถ้ายุโรปได้ก็ดีในลีก แบบเบลเยียมอย่างที่สุพนัทเล่นเนี่ยมันมีโอกาสได้เล่นนะครับ เขาก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์เหล่านั้นกลับมาเพราะว่าแต่ละสัปดาห์ เขาต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่มันเป็นระดับอีกระดับหนึ่งฟุตบอลอีกระดับหนึ่งจากบ้านเราหรือว่าในการซ้อมแต่ละวันที่ลงซ้อมเนี่ยเขาก็ซ้อมกันแบบจริงจังหนักหน่วงด้วยความเร็วด้วยมาตรฐานที่มันสูงกว่าเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะได้ความแข็งแกร่งกลับมาทีนี้ การผลักดันสนับสนุนนักฟุตบอลเนี่ยในทางลัดตรงนี้บางทีอาจจะไม่ใช่เชิงรับแล้วด้วยแบบจะไปรอ สโมสรในเจลีกติดต่อมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เราจะอาจจะต้องแบบมีเชิงรุกเข้าไปด้วยนำเสนอเลยว่าคนนี้โอเคไหมส่งพอร์ตให้เขาดูเลยอะไรประมาณนั้นนี่คือแบบลักษณะการสร้างนักเตะที่จะได้มาตรฐาน ในระดับ ที่เราเห็นกับจากเช็คสุภโชคจากแบงค์สุพนัทนะครับหรือว่าจากเจจากอุ้มอะไรพวกนี้นะอ่ะส่วนเกมเนี่ย นักเตะในกลุ่มนี้ก็น่าจะช่วยเราได้แน่ๆนะครับ ทีนี้อยู่ที่การจัดตัวของอาจารย์อิชิอิเนี่ยว่าจะจัดแบบไหน ถ้าให้ผมคาดเดา นะครับเอเลียสดอเลาะเนี่ยมีโอกาสที่จะลงเป็นตัวจริงคือในเกมแรกเนี่ยเอเลียส เป็นตัวสำรองนะครับอาจารย์อิชิใช้สุพรรณทองสงกับ พรรษาเหมวิบูลย์ซึ่งในเกมนี้เนี่ย บอลจากอีคังอินแล้วก็ตัวหน้าที่เขามีเบอร์9โชแกซังเนี่ย มันอาจจะมีบอลครอสที่มากขึ้นเพราะนั้นก็อาจจะต้องการลูกกลางอากาศของเอเลียสดอเลาะนะครับเข้ามาช่วยนะ แต่ก็แน่นอนว่าบอลบนพื้นที่รวดเร็วของเกาหลีใต้เนี่ย ก็อาจจะแบบสร้างปัญหาให้กับเอเลียสได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าให้คาดเดานะ ผมมองว่าเอเลียสน่าจะลงเป็นตัวจริงนะครับอาจจะแทนสุพรรณอาจจะกลับไปนั่งข้างสนามเพราะว่าเอเลียสในช่วงที่เดินทางมาถึงเขาก็อาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เพราะอาจารย์อิชิก็พูดถึงเหตุผลนี้เหมือนกันว่าทำไมถึงใช้สุพรรณก่อนเอเลียสนะครับเพราะเอเลียสก็ เพิ่งมาจากอินโดนีเซียมาสมทบอะไรประมาณนี้แล้วก็ดูการซ้อมสุพรรณก็ซ้อมได้ดีนะครับ ก็เดานะถ้าให้เดาก็คือเอเลียสยืนคู่พรรษาแบ็คขวาซ้ายเหมือนเดิมนิโคลัสกับธีราธรผู้รักษาประตูยังเป็นปฏิวัติคำไหมคู่กองกลางก็น่าจะไม่เปลี่ยนนะน่าจะเป็นพีระดลกับวีระเทพป้อมพันธ์พีระดลฉ่ำรัศมีนะครับกับวีระเทพป้อมพันธ์เพื่อ เรียกว่าใช้พลังของทั้งคู่ในการเล่นในแดนกลางนะครับแล้วก็ ข้างหน้าตัวเป้าก็ยังน่าจะเป็นสุภชัยใจเด็ดค้ำเอาไว้นะครับ มีชนะทิพย์แน่ๆเบอร์10แล้วก็ซ้ายขวาสุภโชคนี่น่าจะลงแน่นอน ทางขวาเนี่ยนัดแรกใช้เจริญศักดิ์วงกรมาก่อนสุพนัทเป็นไปตามแท็กติกนะเพราะเจริญศักดิ์ก็ต้องเล่นมาช่วยเกมรับด้วยนะครับ ส่วนสุพนัทเนี่ยอยู่ในแผนในการใช้งานอยู่แล้วบางทีโค้ชเขาไม่ได้มองว่า เขาไม่ได้มองตัวจริงอ่ะเขามองตัวสำรองด้วยฟุตบอลมันเตะ90นาทีสุพนัทลงไปช่วงครึ่งหลังเนี่ยอาจจะดีกว่าก็ได้เพราะว่า เรี่ยวแรงยังดีลงไปแล้วใส่จุดระเบิดเต็มที่เลยครึ่งชั่วโมงสุดท้าย25 นาทีสุดท้ายอะไรแบบเนี้ย ในช่วงเวลาที่เกาหลีใต้เขาก็เล่นมาตั้งแต่ แรกแล้วนะครับแล้วสภาพอากาศก็อาจจะพอช่วยได้ทุ่มครึ่งมันอาจจะก็เริ่มเย็นเย็นกว่า ตอนบ่ายอยู่แล้วล่ะหรือว่าตอนเย็นอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่า อากาศมันก็ยัง ก็น่าจะแตะ30องศาได้เหมือนกันนะช่วงทุ่มครึ่งเนี่ยหรือว่า20กว่าๆมันก็ยัง ถือว่าอากาศมันไม่เหมือนที่เกาหลีใต้ที่มันเย็นเลขตัวเดียวอะไรแบบเนี้ย ก็ ดูแผนของใจชีผมว่ามองว่ามีความเป็นไปได้ว่ายังเป็นเจริญศักดิ์เล่นช่วยเกมรับทางฝั่งขวากับนิโคลัสเพราะว่าเขาต้องรับมือกับซนฮึงมิน งานหนักนะครับ ฝั่งซ้ายคราวนี้ก็หนักเหมือนกันเพราะว่าต้องรับมือกับอีคังอินนะครับก็ ทางสุภโชคก็ต้องลงมาช่วยก็ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงเยอะหน่อยนะแต่ว่าเห็นการเล่น ร่วมกันของนักเตะไทยในเกมที่แล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า น่าประทับใจจริงๆแล้วก็วางใจได้อะว่า สู้เต็มที่แน่นอนคือสู้แบบมีทรง มีอะไรไปสู้เขา ต้องใช้คำแบบนี้ดีกว่า มีอะไรไปสู้เขามีอาวุธที่จะไปสู้เขามีแผนงานอยู่ในหัวมีความเคลียร์ชัดเจน ในเกมแรกเนี่ยสิ่งที่ผมชอบมาก เราไม่ได้รับอย่างเดียวไม่ได้ตั้งการ์ดแบบโดนไล่ต่อยข้างเดียว บางจังหวะเรามี ดันขึ้นไปเพรสเขาด้านบนด้วยนะครับคือโดยเฉพาะในช่วงโอเคช่วง15ทีแรกเราชิงเพรสก่อนอันนี้ผมว่าไม่แปลกนะครับช่วงต้นเกมชิงจังหวะก่อนถ้ายิงได้ยิ่งดียิงไม่ได้ก็โอเคพอ10นาที15นาทีก็ขยับลงมาเล่นให้รัดกลุ่มละแต่ เราไม่ได้เล่นรับตลอดเวลาหลังจากนั้นนะครับเกาหลีใต้อาจจะบุกเข้าใส่เรามีโหมบุก แต่ว่า ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยในช่วงท้าย ในบางช่วงของครึ่งหลังโดยเฉพาะในช่วงท้ายเลยประมาณ10นาทีสุดท้ายเนี่ย เราขยับขึ้นไปสูงดันบีบไม่ให้เขาเล่นได้ง่ายๆคือคุณจะมาตั้งบอลตั้งเกมจากแนวรับหาช่องเข้าทำเราแบบว่าตามใจชอบเนี่ย เราไม่ยอมให้คุณทำมันคือการที่มีอะไรไปสู้เขาซึ่งผมว่ามันต้องใช้ความกล้าในการตัดสินใจมากเลยนะครับถ้าเราเป็นอาจารย์อิชิอิเนี่ยถามว่า เรากำลังจะเรา 1-1 กับเกาหลีใต้อยู่นะครับเข้าสู่ช่วง10นาทีสุดท้ายเนี่ยเรามีโอกาสที่ได้แต้มจากเกาหลีใต้แต่เขากำลังกดดันเราหนัก ถ้าเราเป็นอาจารย์อิชิเราก็ตัดสินลำบากตัดสินใจลำบากเหมือนกันนะเพราะการที่จะไปบีบแดนบนมันก็เสี่ยงพื้นที่มันก็เหมือนกับเชื้อเชิญให้เขาถ้าปลดมาได้เขาก็ เราจะหายไปทีเดียว4คนถูกไหม มันก็ต้องใช้แรงวิ่งลงมาหน่อยแต่ว่า มันเป็นความเสี่ยงที่จะเล่นแบบนั้น ถ้าเราไปอาจารย์อิชิเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยรับให้เต็มที่เลยแล้วไปวัดดวงเอาว่ายันอยู่ เนี่ย การตัดสินใจแบบเนี้ยมันก็ เมื่อมันเห็นผลเนี่ย ว่าเราทำได้มันก็ยิ่งน่าพอใจเพราะอาจารย์อิชิเลือกที่จะทำในสิ่งที่ เหมาะสม เมื่อผลออกมาแล้วนะมันเหมาะสมจริงเพราะว่าการที่เราเลือกเล่นที่จะบีบเขาแดนบนไม่ให้เขามาเซตบอลต่อบอลพาบอลขึ้นมาถึงแดนกลางกองหลังเขาอะ คิมมินแจอะไรพวกนี้พาบอลมาถึงแดนกลางแล้วกองกลางก็ดันขึ้นมาในแดน2แล้วก็กองหน้าก็ดันขึ้นมาหน้าเขตโทษเขาสามารถเลือกทำเราได้เนี่ยเราไม่ยอมให้เขาทำแบบนี้เราดันเขาเข้าไป กองหลังของเกาหลีใต้เขาดันเกมขึ้นมาไม่ได้เขาก็ต้องผ่านบอลหนีการบีบของเรา เร่งให้เขาตัดสินใจ เร็วขึ้นยากขึ้นโอกาสพลาดมีเยอะขึ้นแล้วก็พูดจริงๆก็คือเราก็ทำได้ดีด้วยโฉกบอลแย่งบอลได้แล้วมีโอกาสทำประตูได้ด้วยอีกต่างหากเพราะนั้นเนี่ย ผมว่านี่เป็นคือเรื่องที่น่าประทับใจนะครับเป็นการตัดสินใจเป็นความกล้าเป็นการอ่านมุมมองมีเป็นมุมมองของเกมที่ อาจารย์ดิชีแกคิดได้แล้วนักเตะตอบสนองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่านะ ตอนนี้ทีมชาติไทยเรา เติบโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งในแง่ของการความเข้าใจเกมเข้าใจลักษณะของเกมเข้าใจจังหวะของเกมว่าจังหวะนี้ควรทำยังไงก็เหลือแค่ว่าเดี๋ยววันเนี้ย เราจะเล่นแบบไหนเราจะ มีบอลที่มันได้เสียมากขึ้นกว่าเกมแรกหรือเปล่านะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วล่ะนี่เผลอแป๊บเดียวนี่คุยไปก็จะครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็มาเจอกันนะครับทุ่มครึ่งนะฮะใครสะดวกไปที่สนามก็ไปดูที่สนามมีตั๋วแล้วเข้าสนามไม่มีตั๋วอยากไปเชียร์ร่วมกันหน้าสนามมีจอยักษ์หรือว่าจะชวนเพื่อนๆมาดูที่บ้านนะครับหรือดูที่ทำงานกับเพื่อนร่วมงาน อยู่บ้านดูกับภรรยาดูกับลูก ตามสบายนะครับแล้วก็เชื่อว่า เรตติ้งมหาศาลแน่นอนคืนนี้ทุ่มครึ่งนะครับก็ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีนะครับเอาละก็ขอให้โชคดีขอให้มีความสุขนะครับกับฟุตบอลไทยในช่วงค่ำวันนี้นะครับกับเกมสำคัญของเรานัดที่4จากทั้งหมด6เกมที่เราจะลงเตะในรอบแบ่งกลุ่มในกลุ่ม C ของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกคราวนี้นะครับมาเชียร์ทีมชาติไทยกันครับค่ำนี้ครับ